ครับมาดูวิธีการถอดเปลี่ยนยางรถบรรทุก ขนาด สิบจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ ยี่สิบ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องใช้เครื่องกดขอบยาง กดให้ยางหลุดออกจากคิ้วล็อกกระทะนะครับ หลังจากนั้นก็ ใช้เหล็กงัดงัดคิ้วออกจากกระทะ
น้ำหนักสองโลเลย น้ำหนักดินนี่นะ
ใช้เครื่องกดขอบยาง กดยางด้านหลังให้หลุดออกจากกระทะครับ ถีบให้กระทะหลุดออกจากยางแล้วก็ ดึงเอายางใน ออก ยางในแล้วก็ยางรองคอนะครับ
ยังไง
ยังไงพ่อลองคอเลยหลายกันเลย
สอดใส่ ลูกลมเลย
ขั้นตอนการใส่ยางในครับ ใส่ยางในเข้าไป อัดลม ให้พอยางตึงๆครับ หลังจากนั้นก็ใส่ยางรองคอ เสร็จแล้วก็เอาจุ๊บ ใส่เข้าไปตรงรูกระทะ จุ๊บเติมลมครับ จัดให้หัวจุ๊บให้ตรงรูพอดีพอดีแล้วก็ ต่อไปก็ใส่คิ้วครับ คิ้วล็อกกระทะ ใช้เหล็กที่ดัดแปลงมาเพื่อกดขอบคิ้วกระทะ หรือ บางทีก็ใช้ค้อนครับ ค้อนทุบๆๆลงไป ครับ พอใส่คิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เติมลมเสร็จแล้วก็ใส่ล้อเป็นอันเสร็จแล้วครับ